สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ อ่า วันนี้ก็ออกตัวก่อนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า หน้าตาแบบมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมารักษา เขาเรียกมาฟื้นตัวนะคะ ที่บ้านที่นครศรีธรรมราชนะคะ โอ้ยมาพบอากาศที่บริสุทธิ์ ต้นไม้ ดีใจมาก <laughs> เออ เพราะอยู่กรุงเทพนี่นั่งดูดวงทั้งวันเหนื่อยนะคะ อันนี้ก็จัดว่าหายดีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่า เอ่อ คอมัน มัน มันยัง ด้วยความที่รับดูดวงแบบ เพิ่งหายป่วยก็รับดูดวงยาวมาเลยอะนะคะ ก็เป็นแบบนี้ <laughs> แต่งาน งาน YouTube เราก็ต้องฟังเนาะ ต้อง ต้อง ต้องทำ เพราะว่าหลายคนชักจะติดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้ฟังเนี่ย ก็ไม่ยอมกันละเนาะ เออ แล้วก็สภาพหน้าตาอาจจะอิดโรยนิดนึงเนาะ มันดูเหนื่อยๆนิดนึง เพราะว่าทานยาเข้าไปมันจะทำให้เราหลับ อืม มันหลับแล้วก็ยาวเลยกว่าจะตื่นนะคะ แม่หมอก็เลยออกตัวก่อนนะว่าอาจจะมีหน้าตาเบลอๆ แล้วก็วันนี้ความสวยได้แค่นี้นะคะ <laughs> ใครที่ชอบดูความสวยนะ <laughs> ความสวยของแม่หมอวันนี้ได้แค่นี้จริงๆ <laughs> เต็มที่กว่านี้ไม่ไหวอะค่ะ เพิ่มไม่สดใสเลย แต่ว่าอะ มา มาดูราศีกุมภ์กันนะคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ อ่า วันนี้ใช้ไพ่เทพยากรณ์ในการดูดวงติดต่อสื่อสารนะคะ อ่า มาดูโดยรวมของชาวราศีกุมภ์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่า สภาพ สภาวะโดยรวมราศีกุมภ์ค่อนข้างดีค่ะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เหมือนอุดมสมบูรณ์ ใครที่ขาดตกบกพร่องในอะไรในชีวิตนะคะ จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในช่วงเดือนตุลาหรือครึ่งเดือนหลังก็คือ สิบห้าสิบหก เป็นต้นไปนะ จัดว่าความสมบูรณ์ สุขสมบูรณ์ ด้วยพลานามัย หรือด้วยร่างกายจิตใจเรื่องอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ ท่านไหนที่บอกโอ๊ยแม่หมอมันไม่ใช่อ่ะ ไม่เป็นแบบนี้ คือว่า แม่หมอพูดโดยรวมแล้วก็พูดตามไพ่นะคะ บางคนจะดีบ้างแย่บ้าง มันก็ขึ้นอยู่กับฤกษ์ยามเกิดวันเดือนปีเกิดด้วย แต่ถ้าดูตามราศีแม่หมอก้อยว่า สมบูรณ์แบบนะคะ ดวงด้านการงานค่ะ ด้านการงานเอาคนที่ ว่างงานก่อนนะคะ ดวงด้านการงานคนที่ว่างงานเนาะมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ แต่ว่าจะได้งานเกี่ยวกับความสวยความงาม อะไรที่เป็นความสวยความงาม หรือเป็นอะไรที่ได้ contact กับคนเยอะๆ connection กับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน ส่วนท่านที่ทำงานแล้วนะคะ เป็นงานประจำเนาะ ท่านที่ทำงานประจำค่ะ เดือนนี้ค่ะ สำหรับงานประจำเนี่ย คุณด้อยมากเลย บอกตรงๆ เดือนตุลาคมนี้ คุณด้อย คุณดูด้อยกว่าคนอื่นๆ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณเป็นอย่างดี ดังนั้นแล้วคุณต้องทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ เอ็นดูเมตตานะคะอืม อ่ะขอเพิ่มดวงศัตรูนิดนึงนะ หลายคนบ่นว่าไม่มีเหรอแม่หมอดวงศัตรูนะคะอ่ะลองดูนะ ดวงศัตรูค่ะ ดวงศัตรูอ่ะไพ่นี้ก็แปลกเนาะพอเราถามหาดวงศัตรูมันก็ออกดวงศัตรู <laughs> เออแปลกดีค่ะ <laughs> ก็แม่นยำอยู่ อ่าอันนี้ชมไพ่ <laughs> ไม่ได้ชมแม่หมอนะคะ อ่าดวงศัตรูมีนะคะ ราศีกุมในเดือนนี้ค่ะ มีมีมีแบบจ้องเล่นจ้องเล่นงานอะบางคนแทบจะเหมือนบีบให้ออกจากงานอะไรแบบนี้ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นทนได้ทน ใครทนได้ดีกว่าคนนั้นเก่งคนนั้นชนะ คนนั้นจะ อึดใครอึดกว่าเรียกง่ายๆว่าใครอึดกว่าคนนั้นมีแววชนะนะคะเออแต่ว่าไม่ใช่คู่อาฆาตอะไรมากหรอกดูแล้วน่าจะเป็นศัตรูที่ทำงาน อ่าต่อไปดวงการเงินค่ะ ดวงด้านการเงิน ด้านการเงินก็มาดีนะคะ ด้านการเงิน การเงินจะมาจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ อย่างเช่นเราได้มีโอกาสไปทำในสิ่งที่รัก ขายของรับออเดอร์ทำงานแบบนอกเหนือจากงานประจำอะค่ะ ตรงนี้คุณมีโอกาส นะต่อไปดวงการเงินนะคะ ดวงการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีกุม อ่ะ ดวงการเงินเนี่ยค่ะ แอบมีเงินเก็บ <laughs> แอบมีเงินเก็บออมไม่ให้ใครรู้ กลัวเพื่อนจะยืม <laughs> นะคะ ก็ แอบมีเงินเก็บไม่มากไม่มายก็ดีแล้วถูกต้องแล้วนะคะ ไว้ใช้ยามจำเป็นนะคะ มีคนที่จ้องจะมายืมเงินคุณนะคะ สภาวะการเงิน <laughs> ชัดๆเลยว่ามีคนจ้องจะมายืมเงินของคุณ แต่คุณ ถ้าคุณไปยืมเงินเพื่อนอะไม่ค่อยได้หรอก เสียเวลาไม่ค่อยได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยหาเองเก็บเองค่ะ เดือนตุลานี้คุณจะรอด อืม ดวงด้านอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เอาด้านอุบัติเหตุก่อนนะ ดวงด้านอุบัติเหตุเนี่ย อ่า มันจะมีมาจากผู้หญิง ผู้หญิงร้ายๆคนหนึ่ง <laughs> อ่า ถ้าคนนครบอกว่าร้ายๆก็คือแบบ เก่าอ่ะ เก่าไปแล้วอ่ะ <laughs> เก่าไปแล้ว ผ้า ผ้าเช็ดเท้าร้ายๆ <laughs> คือเก่า เก่าไปแล้ว แต่ แต่ร้ายๆภาษากลางก็คือแบบ คนร้ายอ่ะ คนไม่ ไม่ค่อยดีอะค่ะ เออ นะ ภาษาใต้วันละคำ <laughs> ภาษาใต้วันละคำ เชื่อว่าเนี่ยคนที่ดูคลิปอยู่อ่ะเป็นคนใต้เยอะเนาะ แหม อยากจะพูดใต้มากเลยอะ แต่ว่าเกรงใจคนเหนือ คนอีสาน <laughs> เขาก็ดูกันเยอะอยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่า อ่า ด้านความรักนะ อ่า คนโสดก่อน คนโสดเงียบ <laughs> เงียบไปเลยค่ะ เงียบไปเลย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่คุณไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยนะคะ ทำไมถึงไม่มีเสน่ห์ เพราะว่าคุณขี้เกียจ คุณไม่อยากออกไปไหน คุณไม่อยากออกไปเจอโลกกว้าง แล้วก็คุณกำลังเบื่อหน่ายกับสภาวะแวดล้อมแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องของโซ- โซเชียล คุณไม่อยากเล่นมันเลย เล่นแล้วก็เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะ หาคงหาคู่ที่มันไม่ได้เรื่อง ที่มันไม่ มันไม่ work มันไม่โอเคนะคะ ดังนั้นแล้ว คนโสดก็อยู่โสดต่อไป เป็นคำตอบที่ดีที่สุดในเดือนตุลานี้นะคะ <laughs> อ่า ต่อไปคนที่เป็นแฟนกันเนาะ เป็นแฟนกันน้องๆวัยรุ่นนักศึกษานักเรียนทั้งหลาย คนที่เป็นแฟนกันในเดือนนี้ ไว้แย่เลย มีเกณฑ์เลิกลา น้องๆจ๋า หนูมีเกณฑ์เลิกลากันนะคะ เพราะว่าความรักของคุณครั้งนี้ค่ะ จะยังไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จไม่เป็นผลนะคะ อ่า ส่วนใหญ่นะ จะเป็นผู้หญิงที่เทคุณ อ่า ผู้ชายก็จะอกหักกันไป อ่า สมัยนี้ผู้หญิงสวยเลือกได้เยอะแยะเลยนะ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตัวให้ดีไม่เอาใจใส่อะค่ะ อ่า แฟนใหม่หาได้อยู่เรื่อยของชาวราศีกุม <laughs> ชาวราศีกุม แฟนใหม่หาได้อยู่เรื่อยนะคะ ไม่ต้องกังวล แต่ผู้ชายจะเหนื่อยหน่อย แต่ผู้หญิงเนี่ย เสน่ห์เขามี เสน่ห์เขามานะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว มีสามีภรรยากันแล้ว มีครอบครัวแล้ว หรืออยู่ อยู่กินกันแล้วอะนะคะ อ่า เดือนนี้นะ เดือนนี้นะ คุณแทบจะไม่รอดเลยแหละ แต่สุดท้ายอะค่ะ จะมีคนคนหนึ่งในบ้านนี่แหละ ที่จะช่วยเหลือจนแบบ เขาเรียกว่าจนเอาชนะความลำเค็ญตรงนี้ได้ ใช้คำว่าลำเค็ญเลยนะ <laughs> เออ จน จนเอาชนะจนฝ่าฟันกันไปได้อะค่ะ แถมมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยก็คือมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ เต้นระบำเลย มีเกณฑ์ได้โชคลาภ <laughs> เป็นอะไรที่ อ่ะ โชคดีแล้วก็ มันก็น่าดีใจอ่ะ คือช่วงปลายปลายเดือนนะ คุณแบบมีอะไรที่น่าดีใจขึ้นมาสำหรับชาวราศีกุม อ่ะ เคล็ดลับในการทำบุญ เคล็ดลับในการทำบุญนะคะ ช่วงนี้ค่ะ แม่หมอบอกแล้วว่าการทำบุญแม่หมอดูตามไพ่นะ เขาบอกอะไรได้หลายอย่าง ในการทำบุญเนี่ยเขาบอกว่ามูเตลูดีกว่า สายมูเตลูให้ถ้ามีโอกาสให้ไปไหว้พ่อศิวะนะคะ และพระแม่อุมานะคะ จะช่วยให้เราเนี่ย พ้นเคราะห์พ้นสิ่งที่เราเจอกันนะตอนนี้นะคะ ไปลองดู นะ อ่ะ โอเค ครบ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจดูดวงกับแม่หมอนะคะ จะมีลิงก์และมีคอนแทคไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้นเอง แล้วก็แม่หมอใจดีนะ ใจดีจริงๆ <laughs> คุยกันได้ ได้คุย คุยได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะ แล้วทุกอย่างก็เป็นความลับหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้แม่หมอก้อยไปก่อน อย่าลืมติดตามให้แม่หมอนะคะ วันนี้ไม่สบายก็ยังแบบมาทำคลิปกลัว กลัวว่าทุกคนรอนะคะ อ่า วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ